ดันเอาคนจากตระกูลคนทรยศมาทำพระราชาซะงั้นไม่ใช่แค่กลวงแต่ยังเน่าหนอนด้วย
นั่นน่ะดิ
มันใช่เรื่องไหมที่เอาคนจากตระกูลนั้นที่ก่อกบฏตลอดทั้งรุ่นปู่รุ่นพ่อรุ่นพี่ชายได้มาเป็นพระราชาเนี่ย
ก็จริงด้วย
ราชานั่นจะคิดยังไงตอนได้ขึ้นครองราชย์เนี่ยฮะที่อยู่มาได้เพราะพึ่งความเมตตาของตระกูลคิมที่ฆ่าครอบครัวตัวเองไม่เหลือเหมือนหมาขี้แพ้หางจุกตูด
ก็นั่นน่ะสิ
จริงแท้แน่นอนเลยใช่
มันจะล้ำเส้นไปแล้วนะ
ไง
อยากจะแช่งชักหักกระดูกเขาก็ทำไปซิ
ไม่เหรอ ว่าไงอ่ะเฮ้ยอะไร
แต่ไปปากหมาถึงครอบครัวเขามันไม่ดีนะเว้ยต่อให้จะด่าเพราะแค้นยังไงก็ไม่ขีดจำกัด คิดเหรอว่าพระราชาแค่นอนกระดิกเท้าไปวันๆเขาเสี่ยงที่จะโดนวางยาหรือถูกตัดหัวอยู่ตลอดเวลาเลยนะเว้ย
คือนี่แม่นางมาจากวังเหรอไม่ทราบว่าเป็นโฆษกของพระราชาหรือยังไง
ก็นั่นน่ะดิจะเป็นใครเนี่ย
ฉันน่ะเหรอ ฉันก็คือ
อะไรอ่ะใครอ่ะ คืออะไร
แฟนคลับของพระราชานะสิ
อะไรนะ
อะไรขับอ่ะ
แฟนคลับเหรอ
แอนตี้แฟนก็เป็นแฟนคลับเหมือนกันนั่นแหละยังไงก็เถอะ ลองพูดถึงครอบครัวเขาอีกทีสิ น่าจะล้มโต๊ะอีกรอบ
เดี๋ยว ก่อน ใจเย็น
ให้ตาย
มานี่เลย
ปล่อยฉันได้แล้ว
ข้าขออภัยด้วยขออภัยด้วยเงินเลยเอาเลย